จะต้มกระดูกหมูค่ะน้ำซุป เป็นน้ำซุป อุ่นหนักเหมือนกันนะเพื่อนๆ จะตุ๋นไว้เอาค่ะเพื่อนๆ ตุ๋นเป็นน้ำซุป กินต้มซุปอีกค่ะเพื่อนๆ ซุปเนื้อวันนี้นะ นี่คุณน้องขาทำขนมมาให้ ไอ้ขนมห้านาทีสองครั้งแล้วค่ะ อร่อย เดี๋ยวจะใส่ช่องฟิตไว้กินคราวหน้านะ <laughs> เติมเบาหวานเยอะแล้ว <laughs> นี่เพื่อนก็เก็บให้
รีพับลิกัน
กินกระดูกหมูต้มซุปใส่ผักเพื่อนๆ
สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เป็น อิสระ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเดโมแครตบอกว่าไม่พอใจ
นี่ไอ้
เขาถามว่าคุณพอใจกับสถานการณ์บ้านเมืองทุกวันนี้ไหมคำตอบคือ
องุ่นแคะอร่อยอร่อย
ส่วนใหญ่ บอกว่าไม่พอใจ สิ่งที่ต้องจับตาดูก็คือคะแนน
ป้าแกะเม็ด อ่ะน้อยนานางให้ฝรั่งกิน เขากินไม่เป็นค่ะเดี๋ยวติดคอ เลยแกะให้เขา นี่ป้าไปซื้อมาอีกนะสองลูก ว่าจะซื้อมะม่วงมาอีก หมดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว อาทิตย์หน้าไปซื้อใหม่ องุ่นแคะค่ะเพื่อนให้มา แล้วก็จะเอาไปให้เพื่อนต่ออีกทีหนึ่ง สุกดีแล้วเพื่อนๆ หวานเจี๊ยบเลย ฝรั่งเขาไม่ชอบกินนะคะบอกเม็ดมันใหญ่